สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาเนาะ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาเป็นท่าเต้นสวยๆงามๆเนาะ วันนี้ได้ทั้งของเติมและของฟรีเนาะเราไปดูกันเลย อย่างแรกมีท่าทางใหม่ ท่าทางผี เป็นท่าทางที่แบบมีความหลอนนิดนึงเนาะ ความหลอนมาก ใช่แล้วก็มีปืน มีปืนใหม่ด้วย ปืนนี้จะบวกความเร็ว reload ลด magazine แล้วก็บวกแม่นยำแต่ว่าปืนนี้ดีไหมก็ดีเนาะ ราคาก็เก้าเพชรยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และสองร้อยเก้าสิบเก้า และสุดท้ายสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนาะ แล้วก็กิจกรรมนี้ มีมาถึงก็ประมาณอาทิตย์นี้ ก็ประมาณเออเจ็ดวันเนาะเจ็ดวัน ใครที่อยากสุ่มก็สุ่มได้เลย เริ่มต้นที่เก้าเพชรคือแบบถูกมากอะเอาจริง